วันนี้เรามาที่ไหนกัน
ลองแม่
ไหนลองด้วยคือร้านอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยว
โอเคไหนพี่ชินไปดูกันเลย ไหนร้านลองเด้ออยู่ไหน ไป
วิ่ง
โอ้โหวันนี้มี
ไปถึงก่อนนะ
ดาบพิฆาตอสูรเหรอ
ไปผิดทาง
เอ้าไปไหนละ ก่อนอื่นไปหาที่นั่งก่อนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมา สั่งก๋วยเตี๋ยว พี่ชินเอาเส้นอะไรครับ
เอาเส้นสีขาว
หมี่ขาวน้องวินเอาเส้นอะไรครับ
บะหมี่เหลือง
มาหมี่เหลืองครับโอเค
ใช้สั่งไปแล้ว
อะไรครับ
ปลา
ปลาอะไรครับ
เขาเรียกแต่ปลาชีเนี่ยมันเรียกว่าปลาอะไร
ปลาหางนกยูง
เพราะมันมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ ตัวไหนคือตัวแม่
เนี่ย ไม่รู้เนี่ยหรือว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆตัวสีส้มๆตัวเนี้ยเนี่ย
ครับ
อ้าวเพีย
เอาไปดูทางนี้ดีกว่า บ้านอะไรครับ
ประตูก็ล็อกอยู่ด้วย
โอ้ยไปไม่ได้ลูกอยู่ได้แค่นี้นะครับอันนี้คือบ้านของคุณพี่เขาลงมาครับ
ที่ไทย
เนี่ยพี่เจ้าของร้านนี่แหละอันนี้แล้ว มาดูดีกว่าที่นั่งของเราอยู่ตรงไหนกัน ข้างบนวิวสวยไหม ไหนมาดูวิวสิ
อุ้ยธนาคารพ่อ
ไหนอะ
นั่นนู้นอะไร
ไหนธนาคารพ่อ
นู่นไง
โอ้อยู่ไกลๆนู่นโอเคโอเค
นู่นไง
ไหนพี่ชินโอเคไหนพี่ชินนั่งตรงไหน
พ่อ
ครับ
นั่นไงสังกะสีกระเบื้อง มาแล้วน้ำ
พี่เขาเอาน้ำมาให้ครับ
เอ้าวินจะรีบอะไรก่อน
โอเค ถอดเสื้อนั่งประจำที่ครับ
อยากเทน้ำก่อนเหรอ ใช่ เอ้าทำไมอะไรอะไรวินก็ต้องอยากก่อนตลอดเลยอ่ะ
แบ่งน้ำแข็งกันเร็วแบ่งน้ำแข็งกันคนละครึ่งครับ
เอาวิน
ช่วยกันครับแบ่งให้กัน
พี่จะทำเองโอ้ เย็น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 มือเอง โอ
พี่น้องช่วยกันครับ
้ พ่อทำไมหนูได้แค่หนึ่งก้อนเองอะ
พอละ เอาคนละก้อนครับก็พอละ โอเคทีนี้เปิดน้ำครับ
นี่คนละสองก้อน
เปิดน้ำครับแล้วก็เท
น้องวินอยากเทก่อนเหรอ
โอเคอันนี้แก้ววิน อย่าเพิ่งกัดโอเคเดี๋ยวพ่อเปิดให้ วาย อย่าเพิ่งคนกัน อ่ะ
พี่จะไม่ลงของน้องกลายเป็นทอร์นาโดเลย
น้องวิน น้องวินเทก่อน
ระวังด้วยนะ
น้องวินเทเสร็จแล้วพี่ชินเทต่อนะครับ
ระวังด้วย พ่อเดี๋ยวพี่ช่วยเทโค้กให้พ่อเองมีวินด้วย
พอแล้วครับ ได้ครับ
เอาทำไมอะวินอยากเทโค้กหรอไม่ใช่เดี๋ยวพี่เทเอง
น้ำวินเทโคให้พ่อ
นะฮะ
โอ้นาน
โอ้ยไม่เป็นไรลูกหกนิดนึงไม่เป็นไรครับค่อยๆเทลูก เบาๆครับ
โอ้ยมันจะ
โอเคพอแล้วครับ
พี่เทน้ำหมดเกลี้ยงเลย
มาหมดเลยเหรอ โอเคเทโค้กให้พ่อหน่อยเทได้ไหม
พ่อเทไหม เปิดไม่ได้
สวยหน้ารอจะเติมน้ำนะโอ้รออยู่
<laughs> อ่ะถือไว้ถือไว้ก่อน ครับอย่าให้หกนะ
แล้วพี่พ่อ
ครับ
ให้น้องเทครึ่งนึงได้ไหมแล้วให้พี่เทต่อ
เดี๋ยวพี่รอเทแก้วสองของพ่อก็ได้ครับเดี๋ยวพ่อกินหมดเดี๋ยวพ่อให้เท โอเคพอแล้วครับขอบคุณครับ
น้องวินพี่จะได้เทมากกว่าด้วยแก้วสอง
โอเค อ้าวก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
พี่ได้กลิ่นด้วยพัดจนพี่จะน้ำตาไหล
พี่จีนดูนี่ วินน่ะเท เกือบล้นเลย
โอ้ดูก๋วยเตี๋ยวดูก๋วยเตี๋ยว
หูเอ้าอันนี้มันของน้องวินนี่นา
ขอบคุณครับ
หยุดสลับ ผิดอัน
เดี๋ยวสลับให้นะครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้องวินอันนี้ของพี่
พี่ขอกินประกอบก่อนละกัน
โอ้ อร่อยน่าอร่อยจังเลย
พ่อของพ่อมาแล้ว
อร่อยไหมครับ สุดยอด อร่อยไหมน้องวิน
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน ไหนยิ้มแก้มบุ๋มดิ ใครหิวข้าวแล้ว
เอาไอติมเข้าพ่อ
เอาอันเดียวเหรอ
วันนี้ผมได้ไอติมมาแล้วครับนี่ไอติมข้าวโพด นี่ครับ นี่ผมใส่ให้ดู นี่
มาแล้ว โอ้ย ใครลงมาอะไรคนเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้ผมสวัสดีครับตอนนี้ผม กำลังจะถ่ายเฉาก๊วยครับ เอาเฉาก๊วยสองที่ครับ
กำลังกินก๋วยเตี๋ยวครับน้องวินกินอะไรอยู่
ไอติม
ไอติมอะไรครับ
ไอติมข้าวโพด
ไอติมข้าวโพด
รสอะไรอะครับ รสข้าวโพดเหรอครับ
ครับผม
ครับหวานไม่กินกับเพื่อนเลย
พี่กินเมื่อไหร่จะมากินให้หมดครับ
โอ้โหน่ากินมากเดี๋ยวพี่ว่าพี่ไปถ่ายตรงนี้ดีกว่า
อร่อยไหมครับ
เนี่ยพ่อดูควัน แม่พ่อดูควัน
โอ้ไอติมมีควันเหรอทำไมอ่ะ
มีควันความเย็น
ไฟไหม้เปล่า
ควันความเย็น
เหรอ โอ้โห โอ้โหฟินไหม อือหือ สุด
ได้เวลากันละ ก็คือ
โอ้โหเฉาก๊วยเรามาแล้วนะครับ
มี
อร่อยไหมครับ
มีน้ำแข็งเยอะเกิน
ฟินไหม โอ้น่าอร่อยมากครับ
มีน้ำแข็งเยอะเกิน มีน้ำแข็งเยอะเกิน
เยอะเกินเหรอเย็นดีไหม
พ่อมีน้ำแข็งเยอะเกิน พ่อแบ่งกัน
ใครเนี่ยใครจะมากินเนี่ย
พ่อแบ่งกัน
ถามอากินคำหนึ่งให้กินคำหนึ่ง วินกินเยอะแล้วไงวินกินไอติมหมดไปตั้ง ไม้หนึ่งละ ฟินไหม ตลกบริโภค
พ่อแบ่งน้ำแข็งกัน
หืม
แบ่ง น้ำแข็งก้อนหนึ่ง